พี่ มีอะไรสารภาพ
อืม
เอาออกมาก่อน
ทำไม
ผมเพิ่งสังเกตว่า <laughs> แรมยังไม่ได้ใส่
โอ้ยซุปมาใส่แล่มเว้ย
คลิปวิดีโอของเราในวันนี้ครับผมจะเดินทางไปที่บ้านของพี่ฟ้างหรือ Easy Boy ที่เรารู้จักกันได้รับสายตรงมาจากแกครับบอกว่าช่วงนี้เนี่ยแกไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเลยแกก็เลยอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆภายในห้องบ้างเผื่อจะให้มันมีแรงในการทำงานมากขึ้นอะไรประมาณนั้นทีนี้แกก็บอกว่าคอมของแกเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเคสมานานนับเกือบ2ปีแล้วผมก็เลยบอกให้แกไปซื้อเคสครับที่เซ็นทรัลขอนแก่นแกก็เลยไปซื้อมาครับน่าจะยี่ห้อ Thermaltake มั้งเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันที่หน้างานอีกทีนึงแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะเก็บ footage มาได้ไม่ครบขั้นตอนบางขั้นตอนอาจจะมีการข้ามไปก็จะอธิบายโดยเอา footage จากช่องอื่นมาแปะบ้างเล็กน้อยเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ สวัสดี มิวมิว มิวมิว โอ้ไม่สนใจเลยวะสวัสดีสมศักดิ์ หลังจากที่เราได้ทักทายแมวแล้วก็คุยอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาในห้องของแกครับคือจะเห็นแกอยู่ใต้โต๊ะคอมนะเอาจริงๆถ้าสังเกตดีๆเนี่ยโต๊ะคอมแกเนี่ยมันเป็นโต๊ะไฟฟ้านะทุกคนนะแต่ว่าแกเนี่ยไม่ปรับมันขึ้นสักทีนะครับแต่ก็ช่างเถอะครับแกไม่ปรับก็เรื่องของแกแต่ดูจากสภาพที่นั่งแล้วเนี่ยน่าจะปวดหลังน่าดูเลยโต๊ะไฟฟ้ามันปรับได้ไม่ใช่ทำไมไม่ปรับให้มันสูงกว่านี้
โอ้ยเศร้าไร้ประโยชน์
เอา
โต๊ะไฟฟ้าไร้ประโยชน์ที่สุดเลยถ้าคุณไม่ได้เอามาทำให้มันโล่งๆ
เบื่อเคสคอมเก่าของแกครับมันมีชื่อว่า DK352 Luxury ซึ่งเป็นเคสที่ผมก็อยากได้ครับแต่เมื่อนานมาแล้วนะติดชุดน้ำ3ตอน2ตอนได้อย่างสบายๆเลยแต่เนื่องด้วยที่กระจกข้างของเขาเนี่ยมันแตกเพราะแมวไปแล้วมันก็เลยไปต่อไม่ได้ครับหมดความสวยไปเลยปริยายหลังเปลี่ยนเสร็จก็คงต้องเก็บเข้ากลุ่ครับ และหากคุณสนใจครับนี่คือไขควงไฟฟ้าที่ผมใช้งานบ่อยที่สุดแล้วในช่วงนี้นี่คือ Trigon ครับแต่เนื่องจาก Shopee เขาไม่มี Trigon ขายผมเลยต้องปักตะกร้าที่ใต้คลิปเป็นตัวอื่นแทนแต่ก็ใช้งานได้โอเคเหมือนกันครับราคาไม่แพงด้วยสนใจก็จิ้มได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ
ใช่โอ้สะท้อนแสง
เอาล่ะดูมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มสงสัยกันว่าสเปคคอมที่นายฟ้าง Easy Boy ใช้เนี่ยเป็นสเปคอะไรเรามาดูกันที่การ์ดจอเลยดีกว่าครับการ์ดจอเนี่ยใช้เป็น RTX 4060 8 GB น่าจะของ ASUS Dual นะครับมาต่อกันที่แรมครับแรมแกใช้เป็นขนาดความจุ 32 GB แบบ 8x4 ที่บัส 3200 นะครับซึ่งแบรนด์เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นแบรนด์ตัวไหนเพราะผมก็ไม่คุ้นตาแบรนด์นี้เท่าไหร่ก็ถ้าใครรู้ว่าแบรนด์นี้มายังไงก็บอกกันได้ครับผมไม่รู้จริงๆเมนบอร์ดที่แกเลือกใช้ครับเป็น Z690 Aorus Elite นะฮะเป็นตัว DDR4 และหัวใจสำคัญสำหรับ PC เครื่องนี้ครับและนี่คือ Intel Core i7 13700K เป็น CPU ที่ผมก็อยากได้มากๆเลยนะสำหรับ CPU ตัวนี้แต่งบไม่ถึงครับ ผมเลยได้แค่ i5 73 และเคสที่แกเลือกใช้ครับ เป็นของ Thermaltake อย่างที่ผมเดาไว้จริงๆด้วยในรุ่น View 270 GT RGB ฮะ เป็นเคสแนวตู้ปลาพิมพ์นิยมในไทยเลยก็ว่าได้ครับ ฮิตมากนะในไทยไอ้พวกตู้ปลานี่
ของสิ่งนี้หนักประมาณ 1 โล ถ้าอยู่ในมือของคนที่ไม่รู้ มันจะมูลค่า 50 บาท แต่ถ้าอยู่ในมือของคนที่รู้ มันจะมูลค่าเป็นหมื่นเลยนะ นี่คือ ไปช่างมันเถอะพูดอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเคสดีกว่า
อ๋อพี่จะแกะฝาหลังตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ลองดูก่อน ว่ามันแกะอะไรยังไงได้บ้าง
เออนี่ไง
อ๋อทำไมมันเยอะจังวะ
น็อตเหรอ
ไม่สายต่างๆทำไมมันเยอะจังเลย บ้าไปแล้ว
เอาพี่ไม่เคยอันนี้สมัยใหม่เหรอ
ไม่ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาจับเคสพวกตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
2490
2490 เคสในราคา 2,490 ตอนเนี้ยคือไปไม่เป็น ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่ากูจะแกะไอ้ฝาหน้าเคสนี่ยังไง ถ้างัดผิดรูปมันจะแป๊กไหม ถ้าเปิดอย่างนี้มันจะถูกหรือเปล่า หรือยังไง
อ๋อ กระจกนี้ง่ายๆพี่
ยังไง
ดึงมาเลยลองด้วยนะพี่ไม่อยากให้กระจกแตกอีก <laughs> พี่ไม่อยากซ้ำสอง
ไม่ ถ้าว่าใครเป็นช่างคอมมาเห็นผมสภาพนี้น่าจะหัวเราะผมน่าดูเลย เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ยกระจกมันงอไหมระวัง
มันเป็นตุ่ม มันเป็นตุ่ม โอเค พอมั่นใจละ พอรู้ละ
เดี๋ยวให้มันแกะได้สองด้านนี่
ตู้ปลา ดิดอิดตู้ปลา
ตูปลา
ตู้ปลา
จบละ
แต่ไม่มีปลา
พี่ได้ใส่ฟิลเตอร์ให้อันนี้ไหม
จะทำเอง
พี่ได้ใส่ฟิลเตอร์ให้อันนี้ไหม
ให้อะไร
ให้กล้องเนี่ย
ไม่
สีมันดูดิบๆว่ะ
no filter ดิบเท่านั้น โอ้ ดูดิ โอ้ my god แล้วแกให้น็อตมาโคตรเยอะ
ลิง
โอ้ my god สีดำบวกกับดำ ทำอะไรลงไปเนี่ย yes
การประกอบในครั้งนี้เป็นไปอย่างทุรนทุรายจริงๆนะสำหรับตัวผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยคุ้นชินนะครับกับเคสที่ใหญ่แล้วก็มีพัดลมติดมาด้วยบวกกับพวกสายพัดลมเนี่ยมันมักจะมีสายไฟเลี้ยงพัดลมสายไฟ RGB ที่ผมยังไม่เข้าใจระบบสักเท่าไหร่ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะต่อแบบมั่วๆครับตอนแรกผมก็ว่าจะศึกษาอยู่หน้างานนั่นแหละเปิด YouTube ทำไปด้วยแต่ก็โดนตัดบทครับโดยพี่แกบอกว่าไม่เอาไฟ RGB แกบอกว่าอยากได้เคสทึบไม่เอา RGB โอเคครับก็จัดให้ตามคำขอไม่เอา RGB ผมก็ไม่ต่อไฟเลยครับสาย RGB อะไรต่างๆจัดพับเก็บหลบไว้ใต้เคสก็ว่ากันไปกลายเป็นเคสมืดๆเลยแหละครับ
เอาล่ะ ด้านหลังมีพวกสายพัดลมแล้วก็สายไฟปรับไฟต่างๆ ใช่ไหม
ไม่เอาไฟเอาแค่พัดลม
เอาแค่พัดลมกูเหนื่อยโว้ย
นี่คือไส้ใน
นี่แค่สายพัดลม
เหมือนจัดสายไฟใต้โต๊ะคอมเลยวะเนาะ
อ๋อ ตัวของพี่ลกกว่านี้อีกปี
ไม่ <laughs> ไม่รู้
1 hour later.
นี่ถึงหมดเฉย ทำไมแล้ว
ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ ถือว่า no RGB นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันว่านี่
นั่งจะปวดขาไปแล้ว ปวดขาหมดแล้ว
มา
พี่ มีอะไรสารภาพ เอาออกมาก่อน
ทำไม
ผมเพิ่งสังเกตว่า <laughs> แรมยังไม่ได้ใส่
โอ้ยใส่แรมเลย
ลืมแรมมาเอาเรียบร้อย
มันจะเปิดติดไหมเปิดติดไหมถ้ามันไม่ใส่แรม
ก็ไม่อะดิพี่
ใส่เร็ว
โอ้
ใส่แบบไหนใส่อะไรตั้งได้ไหม
โอ้โล่งเลย
1 minute later.
เรียบร้อยในสุดแรมก็ประกอบใส่แล้ว
หลังจากที่ผมได้ย้ายอะไหล่ในเคสตัวเก่าไปเคสตัวใหม่แล้วเนี่ยก็เปิดเครื่องติดในครั้งแรกเลยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่อภินิหารมากปกติถ้าเกิดเราถอดอุปกรณ์ออกมาข้างนอกแล้วเสียบกลับเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะครับหมายถึงครั้งแรกอาจจะไม่ติดแน่ๆแหละประกอบทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ยเปิดติดขึ้นภาพเข้า Windows ได้ในทีเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่ฟลุกสุดๆเลยแล้วก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเพราะว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจไปถ่ายอะไรขนาดนั้นแต่ก็พยายามเก็บภาพและ footage เอาล่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ